กฎของการลงทุนเวลา สมองมักผูกพันอะไรก็ตามแต่ที่ตนเองได้ลงลงทุน ลงแรง หรือลงเวลา จงอธิบายนะครับ หรือตอกย้ำว่าเขาได้ลงเวลากับเรามามากเท่าไหร่แล้ว เช่นเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ยเราคบกันมาตั้ง ห้าปีเนี่ยหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน คิดง่ายๆสามห้าสิบห้า เราใช้เวลาอยู่ร่วมกันมามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย วัน ที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด สิ่งนี้จะทำให้สมองรู้สึกว่าอะไรก็ตามแต่ที่ได้ลงทุนลงแรงลงเวลาไปแล้ว จะไม่อยากผิดหวัง และจะไม่อยากให้ทุกอย่างมันสูญเปล่า สมองจึงเกิดความผูกพันเป็นอย่างมาก และจะหาวิธีการทำอย่างไรก็ได้ให้คนคนนี้ กลับมาอยู่ในชีวิตดังเดิมครับ วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ